สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูนะคะ สวนทุเรียน 6 ไร่ 52 ตารางวา แปลงนี้ทุเรียนสวยมากนะคะ 6 ไร่ 52 ตารางวา สวนอุดมสมบูรณ์ค่ะ อยู่ที่ตำบลสองสลึง อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนด้านในกันนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าติดถนนลาดยางยาว 200 เมตร แล้วก็เห็นวิวเขา อันนี้เราเข้าไปชมสวนกันเลยนะคะ ตรงนั้นเป็นสระหลวงนะคะ สระหลวงขนาดใหญ่ เรามีท่อน้ำดิบที่เดินเข้ามาในสวน เอาไว้สำหรับสแปร์ อันนี้เป็นอาคารเก็บของ แล้วก็ที่เห็นด้านหน้าเป็นบ้านนะคะ บ้านหลังเล็กๆ สร้างเพื่อขอทะเบียนบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นบาดาล สวนอุดมสมบูรณ์มากค่ะ ปีนี้ติดลูกเป็นบางต้นนะคะ ติดน้อยยังไม่ได้ไว้เยอะ แต่ปีหน้าสามารถไว้ได้เต็มที่เลยเพราะว่าทุเรียนต้นใหญ่มากแล้วมีบ่อน้ำในที่1บ่อด้วยนะคะ มีบาดาล1ลูก มีน้ำในที่อีก1บ่อ ระบบไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ อันนี้เราก็สามารถดูดน้ำจากสระหลวงเข้ามาสแปร์ไว้ในสระของเราได้เลยมีศาลาริมน้ำด้วยนะคะ ด้านหลังก็เป็นวิวเขาค่ะ อันนี้คือสภาพภายในสวน อุดมสมบูรณ์นะคะ สวนทุเรียนทุกต้น ต้นสมบูรณ์มาก ใบเขียวดำ เงางามนะคะ ใบหนาทั้งต้น ตัดหญ้าอย่างสวยงามเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ มีทุเรียนทั้งหมด 102 ต้น เป็นทุเรียนนานาชนิด 11 ต้นนะคะ มีทั้งก้านยาวกระดุมชะนี นกหยิบนะคะ แล้วก็ที่เหลืออีก 91 ต้นเป็นหมอนทอง มีทุเรียนทุกชนิดเลยนะคะในสวนนี้ แต่เน้นที่หมอนทอง อันนี้คือภายในสวนสวยมาก สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถขอเข้าชมพื้นที่ได้ โทรนัดล่วงหน้าหน่อยนะคะ เบอร์ 0991105495 ค่ะ ระบบน้ำดีนะคะ ระบบไฟดี ถนนหนทางดี มีบาดาลด้วย เห็นวิวเขาด้วย ท่านใดที่กำลังมองหาสวนทุเรียนอยู่นะคะ แปลงนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากเลย ไฟ3เฟสนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพจซื้อขายที่ดินระยอง ช่อง YouTube Anchana ที่ดินระยองนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปดูด้านหน้ากันนะคะ อันนี้สวยงามมากเลย ติดถนนด้านหน้านะคะ ยาว 200 เมตร